<laughs> ไอ้เหี้ยพิมพ์มาเสียงสิ้นหวังมากอะ
<laughs>
จบแล้ว
Underdog, eh?
Yes.
Eh?
Oh, yesterday friend.
Yeah, yesterday Alvin. Amen. It's amen. It's all amen.
สิ้นหวังจัด พิมพ์มาเหมือนชะตาขาด
เอสองตัว
One drop, one drop.
ไซนะ
เฮ้ยแหลก
ต้องเปลี่ยนคอมแล้วมั้งมีเคลียร์
บีก็เคลียร์นะ บีเงียบ จัด
Nice flash.
ทูไซส์ครับ
แฟดเต็มหน้าเพื่อนเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าลามา อย่าลา
Monkey, monkey. King Kong, King Kong.
มี M4 drop ใน site
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแหลกเอ้ย
เกือบได้ปืนสวย
เกมผมแหลกเฉยเลยเมื่อกี้ จริงๆจะยิงไม่โดนนะ แต่ว่ามันแหลกดึงตัวกลับมาให้ยิงโดน
<laughs>
ตรงไหนอะ
Mid.
Why you know Thai พี่พิว
Pass. Of course I know Thai.
ไอ้เหี้ยพี่พิวตอบก๊อตเฉยเลย
อว่ะ เชี่ยเออว่ะพี่พี่ how you know ไทย
I know Mong Lai.
B site B site B site
เฮ้ย
Plant B drop ให้หน่อย
Meow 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 meow.
You have 6,000. Why you meow?
Because I like Baby G skin. A long time no meow more. Please let me meow, please. For a moment.
AZA นะ คนไทยชัวร์พี่พูดไทยได้นะครับ ในนี้ไทยหมดเลยพี่
A A หลายตัว
เออ
เลนวัน วัน connector
ตัวไหนอะตัวท้ายอยู่ไหนอะ
ไม่เห็นนะ ผมยูบีก่อนแล้วกัน
Palace palace palace
Ah. Up, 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 up.
Can drop, can drop, can drop.
No, no, it's okay. No, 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 up, no, up, no up.
โอ้โห B โคตรเหงา B เงียบ และเหงามาก Where บิว
Under. Under, under, under. Ada pas.
เดียบ
ยับได้เลยใช่ไหมพี่
Connector มันไป B น่าจะไป B
โอเคครับ พี่กินอะไรอยู่อ่ะ
Connector ตัวหนึ่ง
บีเอฟเห็นแค่หนึ่งนะ
เฮ้ยเข้า jungle ใช่ก่อน jungle jungle เจ็บ
มันเข้า con แล้ว
เข้า jungle เหรอ
เข้า jungle ไปตัวหนึ่ง
Jungle jungle
เพื่อนเรานี่หว่าเมื่อวานนะ
คนไหนอะพี่
คนที่เข้า jungle ไง ให้ rotate แล้วบอกนะ
Con ครับ น่าจะ jungle แล้ว
Jungle สองตัว
มา ลองบีเลยพี่เอิร์ธ
น่าจะล่อ
โยนมิดไป โยนแฟลชไปที่มิดข้างบนอ่ะข้างบนซ้ายนั่นแหละ
Come on, eat earth.
สวย smoke bomb นะพี่แล้วก็กู้เลย
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
Nice one, eat earth.
นะ
Eat earth.
เห็นไหม
Meow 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 meow.
ไม่ต้องสู้เรา แค่ smoke
Merv can have up.
Yes.
Arigatou gozaimasu.
ไม่มี B นะแอปนะ บอมดรอปไหนอะ
ไปกินเบียร์ครับ
India Cup. Alright, okay.
ผมเอง ผมแช่ไว้ที่ B อะเย็นเจี๊ยบเลย กินด้วยกันไหม
ระวังบีนะระวังบี
One B apps.
ให้บีเขาได้เฉิดฉายบ้าง
Two B apps.
เอาเลยพี่เอิร์ธผมไม่ไป
ไปเถอะ
ไม่ไป
I'm up. Don't pick.
เซฟ แอป
<laughs> มันไม่ยอมออกมา
พูดแล้วผมไม่ไปพี่
มันไม่ยอมออกมาเลยอะ
พี่ดูดิเราไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ
ผมไม่ได้ทำอะไรตั้งนานแล้วเนี่ย
พี่เอิร์ธอยู่ A ไหมครับ
เออ เปลี่ยนกันไหม
พี่ปิ้ว can you go B?
Okay.
ขอยิงสักราวหนึ่ง โอ้โห
พี่เห็นไหมผมยืนนิ่งไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เอ้ยอย่างน้อยผมได้สกอร์อยู่
พี่ดูเดี๋ยวพี่ปิ้งยิงโดน
What?
ยูทูบโปรพี่ปิ้ว ดูดิ เฮ้ยมันยิงได้แล้ว ย้ายทีมไหมถามเพื่อนเราสิ
<laughs>
Washi, abadabadashi.